ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม ผมก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามแล้ว แล้วก็กดไลค์แล้ว ก็ขอฝากให้กดกระดิ่ง แล้วก็ตั้งเป็นทั้งหมดเพื่อไม่พลาดในการลงคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผม ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของเอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วก็เป็น EP ที่ 4 นะครับผม จาก EP ที่แล้วนะฮะที่ เราได้หาขนแกะนะฮะได้แล้ว 1 อันครับจาก เราได้หาขนแกะจาก แมงมุมนะครับผมเราได้ฆ่าแมงมุมเพื่อ ขนแกะนะครับผม
Okay.
เราก็เหลืออีก 2 อันนะ EP นี้เราก็จะมาสานต่อให้สำเร็จนะครับ ก็ก่อนที่เราจะ ไปหาขนแกะนะฮะไปล่าแมงมุมกันผมก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม ก็ผมก็ได้อีกอย่างหนึ่งฮะผมก็ได้เอาตัว shader ออกแล้วนะครับผมก็ลองดูนะฮะว่าอันไหนมันเดียวกันนะครับผมก็ตกลงคือเอา shader ออกดีกว่านะครับผมก็เมื่อกี้ที่ผมสังเกตขึ้นมานะฮะเมื่อกี้มี เมื่อกี้มีแมงมุมนะครับผมตรงนู้นหลายตัวเลยนะครับเราก็จะ เข้าไป ค่อยๆจุดประสงค์เราก็คือแมงมุม ตัวเดียวเท่านั้น นะครับผมอ๋อได้2อันโอเค แมงมุม ต้องลำไหมต้องลำเรียกแมงมุมไหมเอ้ยข้างบนนู้นนะฮะอีก2ตัวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหามันนะฮะในเมื่อมันไม่มาหาเราเราก็ไปหามันนะครับก็ตัวนี้ออกไป ออกไป ออกไปโอเคขอบคุณครับ ก็จะขึ้นไปหามันนะฮะเอ้าไปไหนแล้ววะ อยู่นะนะอย่าหนีไปไหนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย skeleton เนาะขอเพิ่มเลือดก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะ ฆ่าไอตัวนี้ต่อนะฮะ แล้วก็จะฆ่าไอตัวนี้ ต่อ ต่อต่อต่ออีกโอเคขอบคุณครับ ลายง่ายๆซะบ้างเราอะ ไหนวะนี่ อุ้ย skeleton เราได้3แล้วนะครับผมอีก1อันเราก็ได้ขนแกะเป็น2ก้อนแล้วอุ้ยไปละไปละไม่ไปละไปละไปละ โอ้โหยิงไล่หลังมาเลยโอ้โห อุ้ย แตกอีกแล้วนะครับผม ครั้งที่2นะใน part ในเอาชีวิตรอดนี้ผมก็แตกไปแล้วครั้งที่2นะ สุดยอด very good เริ่มมาก็ไม่ทันไรเลยอย่าพึ่งไม่มีดาบอุ้ยผมกลับไปเอาดาบก่อนดีกว่า นะกลับไปคราฟดาบก่อนดีกว่านะครับ วันนี้ไม่ไหวแน่
Okay.
ไม่ไหวแน่ ไม่ไหวแน่ก็ครั้งที่2นะของ ชีวิตซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับผมแตกแล้วนะครับ รอก่อน รอคอยก่อนแน่ผมเอาเป็นดาบเหล็กเลยกันนะมันไส้เอาเป็นดาบเหล็กเลยแล้วกัน ขอคราฟดาบก่อนนะครับมา วิ่งมา ไอ้หนุ่มทั้งหลาย รออาหารช่างมันก่อนนะครับรออาหารช่างมันก่อนเอาของก่อน เราได้เพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บของตรงนู้นก่อนนะครับผม
Okay.
ตรงนี้ อ๋อฮะ มีคนตามหลังมามีคนดำน้ำตามหลังเรามา อุ้ย โอเคทีละตัวเข้ามาทีละคน แน่จริงเข้ามาทีละคน แน่จริงเข้ามาทีละ ตัว ทีละตัวเข้าใจไหมทีละตัวทีละตัว โอเคทีละตัวเข้าใจไหมเขาหลังอะ ก็เราก็ได้มาแล้วนะคะอีกหนึ่งก้อนเราก็ต้องตามหาอีกหนึ่งอันนะครับผม เพื่อภารกิจเสร็จสิ้นภารกิจของเรานะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวนะครับผม ขอหน่อย ขอยายหน่อยอย่าให้กูต้องเอ้ยได้2อันแล้ว นะครับผมภารกิจเราเริ่มจะสู่หนทางสว่างแล้วนะครับผม แป๊บหนึ่งเติมเลือดก่อน เฮ้ย ในที่สุด เราก็ไม่ต้องอดหลับอดนอนแล้วกลับบ้านดีกว่าพอเราหาครบปุ๊บสว่างเลยนะครับมันจะไม่อยากให้เรานอนนะ <laughs> แล้วเราไปนอนอีกคืนเดี๋ยวก็ได้เอาของเก่ามา โอเค เข้าไป ในที่สุดได้ที่นอนแล้วเราได้ทำที่นอนไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปนะฮะเราก็จะนอนกันทั้งไหนดี ทางนี้เลยผมตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
Okay.
เอ้ยแต่นอนไม่ได้ ไม่เป็นไรเราก็ได้สำเร็จแล้ว นะครับผมสำเร็จภารกิจแล้วนะฮะ ใช้เวลา4 part นะฮะในการ กว่าเราที่เราจะนอนได้นะฮะ4 part กันเต็มๆเลย ก็ ต่อไปเราทำอะไรดีล่ะลงเหมืองดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราลงไปหาทรัพยากรแร่นะครับผม ก็เราก็มีแร่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ แต่ผมก็ขออันนี้ก่อน อันนี้ไปเก็บอันนี้ออกมานะฮะ เราจะเอา ข้าวไปให้ย่าเอ้ยทุยเอาข้าวไปให้ไก่กินนะเอาข้าวไปให้ย่ากินบ้าบอโอเค สำเร็จภารกิจแล้วนะฮะ1ภารกิจนะครับผม ต่อไปเราก็จะเตรียมตัวลงเหมืองกันดีกว่านะครับ แล้วลงเหมืองกันเลย เหมืองเราจะลงตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆบ้านเรานะฮะ เราจะยังไม่ไปไกล
Okay.
นะผม เดี๋ยวลงได้นะครับ อ๋อ ไอ้นี่มันคือ ตรงไอ้นั่นนี่ว่า ที่เรามาขุดถ่านใน EP แรกนะฮะ ที่ เราตายกันนะฮะ ไม่ต้องย้ำหรอกเนาะ ผมจะค่อยๆแล้วกัน ได้ยินเสียงซอมบี้1ตัว จะอุดตรงนี้นะครับผม โอเค เราจะกั้นลาวาไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะ ขุด ถ่านตรงนี้นะครับผม ที่เหลือ กี่อันเลย 3 อัน 4 อันโดยประมาณ จะปักไฟสักนิดสักหน่อย เพื่อไม่ให้มันเกิดนะครับ เดี๋ยวมันจะชิบหายกันอีก ชิบหายละ มืด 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 ผมขอไป craft torch นะครับ craft torch เพิ่ม เอ้ย ไม่ต้อง เราไม่ต้องไปเนาะ สัก2อันพอ โอเค ประมาณนี้นะ เราจะลงไป เข้าเหมืองกันเลยนะครับ จะลงก็ยากเว้ย ขอปักไฟตรงนี้หน่อย เราจะเก็บเท่าที่เรา เก็บได้นะฮะ โอเค ตรงนี้มีถ่านนะครับ ปักไฟหน่อย ขุดถ่านก่อน โอ้ เราเจอเหล็กด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดี แหลมเลิศประเสริฐศรีที่สุดเลยนะครับ ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะฮะ เราขุดเหล็กก่อนละกัน เดี๋ยวก่อนที่ชี้ขุดจะพัง แล้วเราจะไม่ได้เหล็กเอาไปใช้กันนะครับ ขุดอีกสักนิดนึงเผื่อมีอีก โอ้ แค่นี้เหรอ ก็ยังดี 3 อัน ก็จะกินเนื้อซอมบี้ไปก่อนนะประทังชีวิต ผมบ่ได้เอาอาหารมา อ่าฮะ อือฮึ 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 ถึงไหนแล้วเรา โอ้ โห creeper เฮือ โอ้ ตรงนั้นมีเหล็กนะครับ ตรงนั้นมีเหล็ก เราจะไป เหล็กก่อนนะฮะ เรามีถ่านด้วย โอเค จะไม่ต้องออกขึ้นไปนะครับ อาจจะปักไฟไว้เพื่อไม่ให้เราหลง Enderman ตรงนั้น1ตัว เราจะปล่อยมันไปก่อนนะ เราจะไม่ยุ่งกับมัน Creeper อีกแล้ว มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่เดินออกมาจากหลังหินน่ะ รู้ได้ไงว่ากูอยู่ ตรงนี้ ฉลาดจริงๆเลยนะ มีตรงนี้มีเหล็กอีกนะครับ อุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วต้อนรับอย่างดีนะต้อนรับ อุ้ยโอ้โห อุ้ยสองตัวเลย double creeper สวย สวย นึกว่าดาบหายไปไหน ไหน โอ้เฮือ อีกแล้วอือเฮือ3แล้วนะฮะตายเยอะหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้แล้วลงลึกเลย โอ้ได้ละ ครบไหม เดี๋ยวตายอีกเดี๋ยวตายอีก ครบโอเค โอเค ผมขอคราฟทอดก่อนนะครับ ก็ตายเยอะนิดหนึ่งนะฮะ ก็เริ่มปกตินะครับ <laughs> ขำๆกันไป โอ้โหสองตัวเลยเหรอ ครั้งที่3เดี๋ยวพอเราถึงนั้นเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีนะครับ จุกจุกจุก
Surprise, motherfucker.
อุ้ย Enderman ตีเรา อือหือ <laughs> เดี๋ยวผมตัดไปทีนะครับหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว หายโกรธแล้วนะ หายโกรธกันแล้วนะ หายโกรธกันแล้วนะโอ้เมื่อกี้ขอโทษทีตีพลาด นายเราขอโทษ เนี่ยโอ้โห พอไอที อยากได้แล้วก็ไม่มาโผล่กันเลยหืม หืม หืมไม่โผล่กันเลยนะพอที่อยากจะได้อ่ะนาย ไอทีน่ะ เหนื่อยใจ แกพูด โหกันจริง รักกันจริง อีกแล้ว เดี๋ยวผมขอนอนก่อนแล้วกันนะ เหนื่อยใจ เหนื่อยแล้ว ลงไปเหนื่อยแล้วนอนดีกว่า ครับดิ แค่นั้นแหละโถ ได้แล้วได้ดาบแล้ว โอ้ย โอ้ยไม่มีที่ขึ้นอีกโถ่ อะ เวรกรรมจริงๆ ลงเหมืองก็ได้ประสบการณ์ดีๆเลยนะ เราจะเป็นมิตรต่อกันนะเพื่อน
Nope.
โคตรโคตรอันตรายเลย เราจะเอาเหล็กตรงนี้ให้หมดก่อนเราจะขึ้นมาข้างบนนะฮะเราจะ พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเรารับไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะกี่ครั้งเลยตรงนี้มีอีกนะฮะเดี๋ยวเราค่อยลงมาตอนที่ของเราฟูลแล้วกันนะ ตอนที่เดี๋ยวผมจะคราฟชุดเกราะลงมาด้วยเลยนะครับผม เพื่อความปลอดภัยกับชีวิตของเรานะฮะและทรัพย์สิน โอเคขึ้นไป นี้เกือบตกเอ้ยพอกันทีเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน ก็ แยกไปเลยนะ2เตาเราก็จะเผาเหล็กอันนี้นะครับ โอ้ยกี่ทีนะตายเมื่อกี้ไม่ได้นับเลยนะใคร ที่นับก็ช่วยนับหน่อยนะผมตายไปกี่ที <laughs> ได้เยอะอยู่แหละหลายฮิตอยู่ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก
Nope.
<laughs> ก็เราจะไปผสมไก่กันหน่อย รอเหล็กเผานะครับก็จะ
Okay.
เกี่ยวข้าวฮะเราจะทำนากันบอกแล้วเราจะเป็นเกษตรกรนะครับ เราก็จะเอาข้าวไว้ในนี้ ฮะ โอเคแล้วก็จะเอา เมล็ดข้าวนะครับไปเลี้ยงไก่ของเรานะฮะแล้วก็จะเอาไก่มากินนะฮะเป็นวัฏจักรไป <laughs> โอเคก็จะหยิบ ขวานขึ้นมาแล้วกันเนาะ ฮะตาย ได้ โอเคพอ หกใครหกของเลยเว้ย ก็เราจะเอาเนื้อไก่ไปปิ้งด้วยนะครับเพื่อเป็นอาหารของเรา อ่ะลงมาทำไมเนี่ย ลงมาทำไมเดีย ฮะเราได้เหล็กทั้งหมด17อันนะครับแล้วก็มีของเก่าอีก2เป็น17 10 18 19อันนะครับผม ก็ผมจะ เอาเหล็กไปคราฟเป็นชุดเกราะแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเรานะฮะเอาเกราะมาใส่ก่อนละกันสักหนึ่ง
Okay.
แล้วก็กางเกงพอไหม กางเกงพอเดี๋ยวเราค่อยไปขุดใหม่นะฮะเมื่อกี้ผมเห็น มีเป็น เหล็กอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไปขุดใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะ เราจะลงไปสำรวจ ถ้ำกันต่อนะฮะในถ้ำข้างล่างนะครับผมก็เราก็มีชุดประมาณนี้แหละ แล้วก็ ก็เหล็กเก็บไปแล้วในนี้นะครับ ก็ภารกิจของเรานะที่เราทำกันมา นานเนนะฮะก็คือเตียงนอน เราก็สามารถสร้างเตียงนอนได้แล้วนะครับจากใยแมงมุมนะครับผมก็สำเร็จภารกิจของเรานะฮะก็ คลิปต่อๆไปก็จะเป็นการลงเหมืองนะครับไปหาทรัพยากรนะฮะพวกเหล็กพวกหินพวกอะไรแบบนี้นะครับ
Okay.
คลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็เราก็สามารถ เสร็จภารกิจเราแล้วในการทำเตียงนะครับผม ก็ตายก็นับไม่ถ้วนเลยนะ <laughs> นั่นแหละอย่างที่ผมเคยบอกไปนะ part แรกๆนะฮะ ขออภัยด้วยถ้าตายเยอะเกินไปนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม แล้วก็ผมก็ขอกำลังใจสักประมาณ6ไลค์นะครับผมเพื่อลงคลิปต่อๆไปนะครับ
Okay.
ก็ นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย